แจก trick เข้า INDA
Drawing อันเนี้ยมันจะมีเขียน essay ด้วยออกแบบด้วยเป็นสองเป็นสองอย่างใน part นี้
เป็นทางที่ดีที่จะเริ่มวาดรูปก่อนเพราะจะได้รู้ way ก่อน
ก่อนจะไปดูก็ขอให้กดไลค์กด subscribe ให้พวกพี่ๆด้วยนะคะ
แจก trick เข้า INDA จะแบ่งออกเป็นแบบสี่ part หลักๆ ก็จะเป็น Math อังกฤษ CU-TAD แล้วก็เป็น portfolio แนะนำ Math อะก็จะเป็น SAT Math แล้วก็ส่วนอังกฤษอะก็จะเป็น SAT อังกฤษไปเลย เพราะว่าบางทีสอบแล้วมันก็แบบเออได้เลยทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปยื่นเลย แต่ว่าคนไหนถ้า SAT อังกฤษไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่เป็นไรก็ไปทำ IELTS หรือทำตัวอื่นก็ได้ แล้วก็รายละเอียดพวกเนี้ยมันก็จะมีบอกอยู่ในเว็บไซต์ของ INDA อยู่แล้วว่าเออต้องเขาต้องการอะไรบ้าง
CU-TAD ความถนัดด้านสถาปัตย์ก็เหมือน PAT สี่ของภาคไทยเนาะส่วน port ก็ใช้เท่านี้เปอร์เซ็นต์
แล้วก็สัมภาษณ์
เน้นเป็นสาม part หลักๆ เป็น part วาดรูปก็คือ drawing คือ drawing อันเนี้ยมันจะมีเขียน essay ด้วยออกแบบด้วยเป็นสองเป็นสองอย่างใน part นี้ ตอนสัมภาษณ์ก็จะแบ่งเป็นอีกสอง part คือจะเป็น part ดูรูปและ analyze แล้วก็ part ที่สองคือสัมภาษณ์ทั่วไป เขาก็จะถามว่าเออทำไมเราถึงอยากเข้า INDA ประมาณนี้แล้วกัน ไว้มาติดตามกันได้ที่ INDA Bootcamp ค่ะ
ใช่ใช่
รอบแรกรอบสองเหมือนกันปะ
เหมือนกันเหมือนกันเลย
ถ้าน้องๆที่แบบอยู่มสี่มห้าอยากเข้าอย่างแรกควรเตรียมตัวยังไงจากไหน
เราอ่ะจะเป็นคนที่ organize ทุกอย่างมาก่อน in advance อยู่แล้ว เราจะเก็บจากอะไรที่เรารู้สึกว่าถนัดที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก SAT อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าดูจากที่ว่าเขาจัดในการสอบมากที่สุดดีกว่า ถ้าเรามีโอกาสสอบได้เยอะเราไว้ที่หลังก็ได้ แต่ว่า SAT มันไม่ได้ไม่ได้ไม่สอบบ่อย ก็เลยเริ่มทำ SAT ก่อนก็ได้ แนะนำให้เริ่มทำ SAT ก่อน แล้วค่อยไปเป็น CU-TAD แล้วค่อยเราค่อยมาเก็บ port ระหว่างทางก็ได้
ถ้าบางคนอ่ะที่ยังไม่เคยลองเรียนวาดรูปเกี่ยวกับสถาปัตย์มาก่อน เป็นทางที่ดีที่จะเริ่มวาดรูปก่อนเพราะจะได้รู้ way ก่อนไอ้พวกเนี้ยมันต้องใช้เวลาในการสะสม แต่ว่าพวก math หรือว่าแบบอังกฤษอะไรเงี้ยมันแบบไปติวเตอร์แล้วเขามีแบบแนวข้อสอบเราก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ สถาบัน ใช่ส่วนตัวเริ่มจากการวาดรูปก่อนดีกว่า จะได้รู้เลยว่าแบบชอบไหมหรือว่าแบบโอเคไหมอะไรก็ portfolio ของ INDA นะก็จะเป็นการที่เอารวมผลงานต่างๆ ที่น้องๆได้ทำไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์อะไรก็ได้เลยแบบทุกอย่างรอบตัวน้องๆที่น้องๆอยากจะเอาไปนำเสนอให้กับกรรมการเนี่ยก็สามารถมาใส่ใน port ได้และความสำคัญของมันเนี่ยก็คือว่ามันก็จะมีผลกับการสัมภาษณ์ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเขากรรมการทุกคนเขาก็อยากรู้เนาะว่าเอ้ยน้องมีความคิดยังไงทำไมถึงทำงานนี้ก็อาจจะโดนถามได้ อันนี้ก็เป็นข้อที่แบบเออต้องแบบเอาไปคิดนิดนึงว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ต้องมาดูกันที่เปอร์เซ็นต์การสัมภาษณ์ด้วย ส่วน tip กับ trick น้องๆเนี่ยก็ต้องไปดูอ่านว่าเอ้ย INDA ต้องการ requirement ประมาณเท่าไหร่ ต้องการความหนาของเล่มเขามีระบุไหมก็ให้ไปอ่านตรงนี้ดีๆ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยควรจะทำซะแบบว่าประมาณ แปด งานไหม แต่ว่าอย่าเยอะจนเกินไป เพราะบางทีเยอะจนเกินไปเนี่ยเขาก็ทำให้เขาสับสนหรือว่าเขาอาจจะแบบดูไม่ทั่วถึงได้ อันนี้ก็เป็นข้อที่ควรระวังไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อให้ทำงานที่ออกมาจากตัวน้องจริง ๆ เน้นคอนเซปต์งานอันนี้ได้มาได้มาได้ยังไง inspiration มาจากไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะดูความเป็นตัวตนของน้องว่าแบบน้องมีไอเดียยังไง มีความคิดยังไง แล้วเข้ากับ INDA ได้หรือเปล่า
ก็ส่วน part ของ writing เนาะความสำคัญของมันก็คือเหมือนมันเป็นการโชว์ให้อาจารย์เห็น หรือว่าคนตรวจเขาเห็นว่าเรามีความสามารถในการดีไซน์จริง ๆ มีความสามารถในการแบบเขียนอธิบายโปรเจกต์เราจริง ๆ ด้วยภาษาอังกฤษเนาะส่วนทิปของอันเนี้ยคือเหมือนพี่เชื่อว่าทุกคนที่ผ่าน ซี ยู แท มาทำได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น ส่วน part ที่ สอง ก็คือ part interview interview เนี่ยอยากให้ความสำคัญตรงที่เหมือนเขาอะอาจารย์เขาอยากจะรู้ว่าแบบเราเข้าใจในการทำ port เราจริงๆไหมหรือว่าเราได้ทำ port มาเองจริงๆไหมอันนี้คือเป็นสิ่งที่อาจารย์เขาอยากรู้มากที่สุด แล้วก็มันจะมี part ที่เป็น part ของการ image analyzing อะไรประมาณนี้ เขาจะเหมือนแบบดูว่าเรามีหัวทางด้านสถาปัตย์เรามี vocabulary ของ architecture จริงๆไหม ส่วน tips ของอันนี้ก็อาจจะเป็นพวกเราต้องเตรียมตัวในการเหมือนแบบอธิบายโปรเจกต์เรามาให้ดีๆ ให้ละเอียด เน้นคอนเซปต์อธิบายยังไงก็ได้ให้อาจารย์เขารู้สึกว่าแบบเออสนใจหรือว่าแบบมันดู persuasive สำหรับเขา
จะบอกอะไรน้องๆที่แบบกำลังสมมติอยู่ม สี่มห้ากำลังแบบค้นหาตัวเองก็กำ
บางคนอาจจะมีเวลาอีกเยอะลองดูก่อนว่าชอบไหม ส่วนบางคนเหลือเวลาสั้นมากแล้วต้องรีบตัดสินใจแล้วก็ทำเลย ลองทำเลย มันไม่ได้ยากขนาดนั้น มันไม่ได้ยากเท่าที่คิด แบบเพื่อนเราหลายคนก็บางคนก็มาด้วยฉบับเร่งรัดก็ยังทำได้
INDA ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วกันบอกอย่างนี้ คือมันอาจจะเหนื่อยตอนทำ port เหนื่อยตอนเรียนแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าใครชอบจริงๆ ก็จะ enjoy ไปกับมันเนาะก็สำหรับน้องที่มีคะแนน SAT มีคะแนน IELTS หรืออะไรอย่างนี้แล้ว แล้วเหลือพวก skill ของการสัมภาษณ์เนาะก็พี่ก็สามารถช่วยน้องได้ในด้านการเพิ่มความมั่นใจในงานของตัวเอง มี keyword insight เยอะมากๆสำหรับอาจารย์ที่เราได้ในการสัมภาษณ์ด้วย อันนี้คือแบบ insight มาก เพราะว่าตอนนี้พวกพี่ก็ยังเรียนอยู่ เพราะฉะนั้นมันทุกอย่างมัน up to date มาก ใครที่ยังไม่มั่นใจใน part ที่พวกพี่ๆพูดไปอะเนาะก็สามารถมาจอยกันได้ที่ INDA Bootcamp ของเรานั่นเอง
เย้ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะว่าเรายังมีฟรีน้ำฟรีอาหารในวันนั้นวันที่เราติวกันด้วย ส่วนเนื้อหาบทเรียนข้างในเนี่ยคร่าวๆก็จะเป็นแบบว่า เอ้ย มีการติวว่าน้องควรรู้ควรมีคำถามอะไรในหัว ควรไปเตรียมตัวยังไงบ้าง ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน เราก็อาจจะไม่รู้ว่าพูด way ไหนมันถึงดูเป็น feel เหมือนสถาปนิกในการแบบ คิดพูดกับเกี่ยวกับสีเกี่ยวกับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย พวกเราก็จะสอนหมดเลยว่าทำยังไงบ้าง ส่วนเรื่องการเตรียมตัวแล้วก็เหมือนแบบอาจารย์คนไหนเป็นยังไงเนี่ย พวกเราก็มี insight อยู่แล้วเนาะเพราะเราก็เป็นเด็ก INDA ก็ ก็จะแถมให้น้องๆไปเลยว่าเออควรเตรียมตัวยังไงกับอาจารย์คนไหน
สำหรับใครที่ยังกลัวยังกังวลว่าแบบเอ้ยเราจะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าหรือเข้ากับพี่ได้หรือเปล่าก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าพี่ๆเข้าถึงน้องทุกคนจะพยายามแบบดูแลให้ทั่วถึง
ก็ใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถแอดไลน์มาถามตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถนัดเข้ามาปรึกษาฟรีทุกอย่างฟรีได้หมดเลยที่
Phyll Tutoring School สวนหลวงสแควร์ใกล้จุฬาเราสามารถออก BTS สนามกีฬาทางออกสองได้เลย
เย้